คือจริงๆโซเดียมเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับ โดยเฉพาะโซเดียมเกลือนะความเค็มเนี่ยแหละคือความอันตรายของแมวนะ ลืมละพูดอะ <laughs> ครับ สวัสดีครับ ชื่อเมิร์สนะครับ จารุวัฒน์ เลาหวิสิทธิ์นะครับ เป็นผู้บริหารแบรนด์คานิว่าครับ
ทำไมเพลงคานิว่าต้องร้องว่าอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็มด้วยคะ
เราก็อาจจะฟังเพลงเยอะเนาะคานิว่าคานิว่าอาหารแมวโซเดียมต่ำแต่ไม่เค็มแต่จริงๆมันมีที่มาที่ไป เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราจะถูกสอนมานะครับว่าแมวต้องคู่กับปลาทู แต่ว่าพอโตขึ้นเนี่ยเราก็รู้ว่าเฮ้ยปลาทูจริงๆมันเค็มมากๆ และไม่เหมาะสำหรับแมว ไปถามเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆแหละ ทุกคนมีconcern เดียวกันว่าถ้าเกิดแมวอ่ะกินเค็มมากเขาจะเป็นโรคไตนะอะไรเงี้ยทำเพลงหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็เลยคิดว่าความเค็มเนี่ยแหละคือความอันตรายของแมว ซึ่งเค็มก็เท่ากับโซเดียมมันก็เลยเป็นที่มาของเพลงนี้เลยครับคานิว่าคานิว่าแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็มนั่นแหละครับจึงเป็นที่มาใช่
แล้วถ้าแบบนี้ทำอาหารแมวไม่มีโซเดียมหรือไม่เติมเกลือเลยได้ไหมคะ
คือจริงๆโซเดียมเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับ โดยเฉพาะโซเดียมเกลืออาหารแมวไม่เติมเกลือเลยเนี่ยมันจะมีสภาวะนะครับที่ขาดโซเดียมในตัวแมวนะครับ การสมดุลของน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ในเกลือเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเกลือเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับในอาหารแมว แต่ว่าเราต้องใส่ในปริมาณที่เหมาะสมตามที่AAFCO กำหนดคือกำหนดนะครับว่าอาหารสัตว์แล้วกันนะครับต้องมีโซเดียมนะครับไม่ต่ำกว่า 0.2 นะครับ แต่เขาไม่ได้มีกำหนดว่าสูงสุดเนี่ยห้ามเกินเท่าไหร่ครับไปบ้านขึ้นมานั่งลง ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิว่า